2 วัน 2 คืนกับการอภิปรายในสภานะคะมาฟังเสียงจากนอกสภากันบ้างค่ะเรื่องนี้นักวิชาการที่ติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจมองว่านายกรัฐมนตรีพลาดนะคะพลาดที่ไม่ได้แสดงวิสัยทัศน์ในการตอบคำถามแต่ว่ากลับตอบโต้ด้วยสำนวนขณะที่ประเด็นเรื่องการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะมองว่ารัฐบาลยังคงนิ่งเฉยทั้งที่ควรต้องแก้ปัญหาในทุกมิติด้วยกัน รองศาสตราจารย์เอกรินทร์ ต่วนสิรินักรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีกล่าวถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะประเด็นการแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีนายรอมฎอนปันจอสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนขึ้นอภิปราย รองศาสตราจารย์เอกรินทร์กล่าวว่าการอภิปรายที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นายรอมฎอนพยายามพูดถึงมิติสันติภาพและขบวนการพูดคุยที่รัฐบาลของนางสาวแพทองธารพลาดโอกาสไปไม่สานต่อเรื่องนี้ทั้งที่รัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นรัฐบาลที่เริ่มเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ จนกระทั่งกระบวนการสันติภาพหยุดชะงักและนำไปสู่ความไม่ไว้วางใจของประชาชนต่อรัฐบาลผ่านกรณีเหตุการณ์ตากใบซึ่งคดีหมดอายุความและจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีฝ่ายรัฐบาลออกมาตอบ ขณะเดียวกันมองว่าการอภิปรายครั้งนี้ประเด็นด้านเศรษฐกิจในพื้นที่หายไปซึ่งถือว่าเป็นความมั่นคงและเรื่องปากท้องเพราะประชาชนต้องอยู่ในมิติความรุนแรงรวมทั้งต้องพูดถึงนโยบายงบประมาณที่จะนำมาใช้ในพื้นที่ด้วย
พูดได้ชัดเรื่องของตัว นโยบายเรื่องของตัวงบประมาณที่จะเอามา ใช้ในพื้นที่นะครับซึ่งแน่นอนมันเกี่ยวกับ3อย่างนะครับมันเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณเงินนะครับมันเกี่ยวกับคนถูกต้องไหมนะครับแล้วก็เกี่ยวกับแนวทางเรื่องของงานเรื่องของนโยบายนะครับซึ่ง3อย่างในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยผมคิดว่าตอนนี้มีคนพูดถึงน้อยว่างบประมาณที่มาใช้เนี่ยมีการตรวจสอบหรือไม่อย่างไร
ส่วนการอภิปรายในภาพรวมค่ะเรื่องนี้นักวิชาการมองว่าฝ่ายค้านพยายามแสดงให้เห็นถึงบทบาทรัฐบาลเพื่อไทยทำสัญญากับปีศาจนั่นหมายถึงไม่มีความเป็นตัวของตัวเองไม่มีความเป็นตัวตนของพรรคเพื่อไทยถ้าเปรียบเทียบกับภาพจำที่ผ่านมา ขณะที่บทบาทของนางสาวแพทองธารในการชี้แจงต่อสภามองว่ายังไม่สามารถแสดงวิสัยทัศน์ได้มากนักแต่ว่ากลับเป็นการตอบโต้การเล่นสมบัติสำนวนมากกว่า
ตอบของนายกรัฐมนตรีเป็นคำตอบที่ เล่นกับสมบัติสำนวนนะครับแล้วก็เป็นการตอบโต้ในกับอดีตที่ผ่านมาซะด้วยซ้ำผมคิดว่านี่คือ เป็นการพลาดโอกาสของนายกรัฐมนตรีเองที่จะแสดงฝีมือให้เห็นว่าตัวเองเป็นผู้นำประเทศตัวเองเป็นผู้นำที่มีวุฒิภาวะนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเป็นผู้นำที่รุ่นใหม่ที่จะตอบคำถาม ภายใต้ ข้อมูลและก็รายละเอียดต่างๆอย่างเป็นระบบนะครับ
ในมุมของนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์มองว่าการอภิปรายที่เกิดขึ้นชี้ให้เห็นถึง2ประการค่ะคือเรื่องของนโยบายของรัฐบาลตอนหาเสียงกับสิ่งที่ทำตอนที่เป็นรัฐบาล ตัวของนายกและคณะรัฐมนตรีแม้ว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้เป้าจะตกอยู่ที่นายกเพียงแค่คนเดียวแต่การตอบเรื่องราวต่างๆก็ต้องให้รัฐมนตรีต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้ามาตอบด้วยค่ะ